เราเพิ่งได้รับหน้าที่ ช่วยซ่อมรถก่อน ตอนนี้เราไปดูที่ถึงปู่เราดีกว่าเรามีไฟของปู่ ดูซิจะมีอะไรให้เราบ้าง อะไรเนี่ย ของสกรูที่เปิด จุกก๊อกกับ ปกติฉันจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในสวน ฉันซ่อนอุปกรณ์เวทมนต์หลายอย่างไว้ที่นี่ อย่างเช่นเข็มที่สามารถเย็บได้เองอืมพวกเด็กๆชอบมันมาก อืม ได้เข็มมาแล้ว เข็มพร้อมได้ อันนี้ก็ไม่มีอะไรเป็นรูป ปู่เราเล่นกับเด็กๆโอเคเรามาซ่อมถุงมือดีกว่า โอเคได้ถุงมือไม่ขาดแล้วเรามาจัดการกับหนาม แล้วก็ได้ นี่นะห่วงอะไรวะ แอม ก็ถัง บาเรล ได้ว่าตรงนี้ ใช้บาเรล เลื่อนออกมี แผ่นหนัง leather ครับ ตัวนี้เป็นล้ออะไรวะ wooden chandelier ไปดูที่มังกร
I'm eager to fly to the lighthouse.
ฉันอยากจะบินไปที่ประภาคารเหลือเกินแล้วรบกวน
Repair the basket while I check on our supplies.
ช่วยซ่อม ตะกร้าเร็วๆหน่อยส่วนฉันจะเช็คอุปกรณ์อย่างอื่น บินมันยังไงให้ล้อมีเถาวัลย์ติดแบบนี้เนี่ย ก็ ไอ้อีกตรงนี้ อ่าต้องหาอะไร นี่เราไปเลยเชือก แต่ต้องหาอะไรตัด นี่เลย นั่นเป็นจุดสุดท้ายแล้วแหละ มีรูปปูเรารูป อ่า กษัตริย์ เกิดอะไรขึ้น
I'm so pleased to see Gabriel's grandchild.
ดีใจจริงๆได้พบกับหลานของแกเบี้ยว
Your grandfather was a royal magician and enchanted several portraits,
ปู่ของ คุณได้ร่ายมนต์ไว้ในภาพหลายภาพ รวมทั้ง
including mine.
ภาพของฉันด้วย
I hid the Empire's sharpest blade behind my portrait.
ฉันซ่อนดาบของอาณาจักรเอาไว้หลังรูปภาพนี้
It's time to say farewell, my friend.
คงต้องลากันแล้วแหละใช้มันนะ
Use my gift
แล้วก็จำไว้ว่าพลังของเวท
and remember that the source of magic is deeper than you think.
มนต์ลึกล้ำกว่า ที่คุณคิด โอเค ได้มีดมา dagger เอาไปตัด เถาวัลย์ที่ ล้อ โอเค
You've done so well,
คุณทำมันอย่างดีและไวมาก
and quickly. We can set out to the lighthouse.
ตอนนี้เราก็ออกเดินทางไปประภาคารกันได้แล้ว เราเป็นสารถีดังนั้นคอยขับมังกรให้ อากาศ อากาศน่าน่าตกเหลือเกิน โอ้บินมาถึงนึกว่า มี มีประเด็นบินลงอีก
I never expected such bad weather.
ไม่ได้ คิดเลยว่าจะมีพายุอย่างนี้
We still need to find a way into the lighthouse.
ยังก็ต้องหาทาง เข้าประภาคารให้ได้
I'm sure another pearl is hidden there.
มั่นใจได้ เลย ว่าไอ้มุกต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆ โอเคแล้ว ต่อไปภารกิจต่อไปคือเข้าไปใน lighthouse
I'll try finding something here to help us.
ฉันจะ หาของบางอย่างแถวนี้นะ
You should explore the surrounding area.
คุณช่วยไป ดูที่อื่นรอบๆแล้วกัน ก็ได้มีขวด potion นะเจอขวด potion งาน มังกรมีอะไรบ้าง อ่าบอกมังกรสามารถช่วยจุดอะไรบางอย่างได้ เราต้องหา emblem มาใส่ตรงนี้หาสัญลักษณ์ ด้านนี้มีบอกว่าอาคาเดีย lighthouse อาคารอาคาเดีย แสงสว่างยิ่งกว่าดวงดาว อันนี้มีหอยเก็บยัง โอเคมีเถาวัลย์ ดีเรื่องเก็บมีดเอาไว้ปกติใช้แล้วทิ้งนะมีดพวกนี้ ไม่ค่อยเก็บไว้มันเกะกะ นี่คือ อันลิทอ อ่า เฟยไม่ได้จุด นี่เจอแล้วหอย แล้วก็ หวังว่าคงไม่มีใครไขปริศนาแล้วก็เจอไข่มุกทั้งหมด นะอืม อืม ต้องใช้ กุญแจเรายังไม่มี อะไรไม่รู้แต่ให้มังกรมันจุดไฟให้ก่อนแล้วกัน มาแล้ว restore ส่วน emblem ค่อยว่ากัน ตรงนี้มีอะไร อ่าเราต้องหาทางข้ามไปเราต้องทำสะพาน เรือ <laughs> น้ำสัตว์พังเลย ในถ้ำมันมืดต้องใช้ไฟเอาไปเลยครบเพิ่ม ค้างคาวบินมาเพียบเลย นี่อะไรวะ มินิเกม บอกว่าให้เราเคลื่อนเกมไปตามเส้น ไปที่ตำแหน่งสุดท้าย ก็ถ้าเกิดไม่มี คริสตัลอันไหนขวางทาง มันก็จะไปได้ แล้วก็ถ้ามันถูกมันก็จะ เรืองแสงสีเขียว ติดตรงนี้ ก็โอเคไม่ไม่ได้ยาก แค่ต้องเลื่อนให้มันตาม ลำดับของมันแค่นั้นเอง นี้ไม่เกี่ยวใครนี้ไม่เกี่ยวใคร นี่ก็ไม่เกี่ยว นี่ติด ตัวนี้ เกี่ยวข้างบนข้างบนเกี่ยวแหละ ข้างล่างอาจจะไม่เกี่ยว นี่ติดตัวนี้อีก นี่ไม่ติดตัวนี้ โอเค ได้ ได้อะไรมา มีโล่อยู่สามอัน เอาโล่เหยียบเป็นทางเดินเลย โอเคถูกต้อง ตามหลักสูตร ที่ไลท์เฮาส์ เฮ้ย หายละ
This poison will quickly kill you, Emperor Magnus.
อื มพิษนี้จะฆ่าแกอย่างเร็ว ราชาแม กนัส
As you've done nothing wrong yet,
แกเธอยังไม่ได้ทำอะไรผิด
I'll spare your life.
ฉันจะไว้ชีวิตเธอ
For the sake of the Empire,
แต่เพื่อประโยชน์ของอาณาจักร
leave him.
อย่าช่วยเขา
This is sea urchin's poison.
นี่เป็นพิษเม่นทะเล
I won't last long.
เออฉันทนได้ไม่นานหรอก ช่วยฉันที
Please help me.
โดนพิษเม่นทะเลเข้าไป ช่วยดีไหมเนี่ย นี่มีสิ่งของอยู่ อ่ะเจอรูปโลก เดี๋ยวนี้จะบอกเห็นเป็นรูปโลก คุยเขาสักหน่อย
The lighthouse keepers encounter sea urchins all the time.
ผู้ดูแลประภาคารน่ะ เจอพิษเม่นทะเลมา ตลอดแล้ว
I'm sure there's something to help make an antidote around here somewhere.
มั่นใจเลยว่าต้องมี อะไรทำยาถอนพิษได้แถวๆนี้สักแห่งแหละ ก็นี่ประตูด้านซ้าย ประตูด้านซ้ายต้องมี ของเอาไว้เปิด ตัวมังกรทางด้านขวานี่มี เกียร์หนึ่งอัน ก็มีหนังสือ หนังสืออะไรวะ สือบอกวิธี ต้านพิษ หอยเม่น ติด อันนี้เป็น โอเคที่เล่นแผ่นเสียงมีเปลือกหอยเก็บเก็บก่อนเก็บก่อนลืม ก็มีหนังสือ ฉันเห็นผู้คนรบรากัน ฉันเกลียดที่พวกเขานำความเจ็บปวดมาสู่คนของฉัน มีเพียงแค่กาเบรียลเท่านั้นที่บอกว่า ไม่ใช่ทุกคนหรอกที่โหดร้ายและไร้จิตใจ ใครคือนิวดา นี่ เปิดไม่ได้ถ้าไม่มี ที่จับ อันนี้แหละนี่มันต้องติดกันมันต้องหาอะไรมา อันนี้ นี่ไงเห็ดเรืองแสง จำเป็นต้องแปะ นี่ไงเรามีที่แปะ รู้รู้รู้ไปเจอมาแล้วของนี้ รับไป ก็ได้มา เห็ดเรืองแสง glowing mushroom เก็บ เดนใช่ไหม อะไรอีก คืออะไรวะ ยังไม่หมดอันนี้ เปลือกหอย เปลือกหอยคมๆหมดแล้ว ตัวนี้รูปโลก จับไม่ได้ มันคงต้องหาอะไรมาจับ ไปไหนต่อ ก่อน ยังไม่มี กุญแจ เข้าไม่ได้เรือไม่ได้ เหลือแค่อันนี้อันนี้ก็ไอ้นี่ อ่ะใช้ใช้แทน handle ใช้แทนที่จับ ใช้มือไปก็ไม่นะฮะใช้ทัพพีตักไป โอเคได้ของครบละ ไหนเรามาผสมยากันดีกว่า เห็ดแล้วก็สาหร่าย ได้มาเป็นตัวอย่าง พิษ แอนติโดต ยาถอนพิษอ่ะเอาไปช่วยพระราชาหน่อยเดี๋ยวจะตายซะก่อน หายฉับพลันยาวิเศษชัดๆขอบคุณที่ช่วยฉัน
Thank you for saving me. Your grandfather Gabriel was once the keeper of this lighthouse.
ปู่ของคุณ เคยเป็นผู้ดูแลประภาคารแห่ง นี้
He spent a lot of time here,
เขาชอบใช้เวลา อยู่ที่นี่
so he might have hidden the pearl nearby.
เขาจะต้องซ่อนไข่มุกไว้ที่นี่แน่ๆเลย
I often visit this place in Gabriel's memory.
ฉันเคยมาที่นี่ใน อ่ะ ในความทรง จำของแกเบรียลอ่ะเขาชอบมี
He liked complicated locks,
ล็อกที่แบบสับสนอะทำให้สับสนอะแต่คุณคงรู้
but you already know that. Here,
อยู่แล้วแหละ
take this.
อ่ะเอาไอ้นี่ไป
I believe it will help you open the lock and find the second pearl.
เชื่อว่า มันน่าจะช่วยหา ไข่มุกเม็ดที่สอง อ่ามาเลยล็อก แหมเก็บของดีไว้กับตัวนี่เอง ไปต่อได้เรามีตัว แค่คลายตัวล็อกละ อะไรอีกอะตัวนี้ ให้ใส่สีในก้อนเมฆทั้งหมด อันที่หาสีที่มันเหมือนกันสามอัน เพื่อที่จะใส่สีมัน อ่าโอเคตามนี้ตามนี้ ลองดู แดง ม่วงแดง อืม แดงอย่างนี้ ม่วง ส้ม ส้มเดี๋ยวส้มสองอันละเหลือง ส้ม ส้ม จำได้จำได้ เหลือง ม่วงเขียว เหลือง เหลืองเหลือง เขียว เขียว เขียวอยู่บน ม่วง ม่วง นี่ มั่วถูกเว้ย โอเคไปต่อได้ กดเข้าไปเป็น อาคารนะมีเรือ มีเรือมา แต่เจอพายุขนาดนี้
It's our ship with the last riddle.
เอ๊ะมันเรือของเรา กับปริศนาข้อสุดท้าย
My people are on it with the information on the pearl.
คนของเราอยู่นั้นพร้อมกับ ข้อมูลของไข่มุก
We can't just let them die.
เราจะปล่อยพวกเขาตายไม่ได้นะ
Please,
เร็วรีบไปเปิดแสงของประภาคารต้องเปิด
turn on the light.
ประภาคาร มีชั่นหนึ่งงานเก็บมาก่อน คุยเขาอีกรอบนึง
I hope they can see us in this storm.
ฉันว่า เขาจะเห็นแล้วนะ จากในพายุนั่นนะ มีอะไร อ่าตรงนี้อยู่อยู่อยู่ไกลเอื้อมไม่ถึง มีตรงกลาง กันไม่เป็นตัวไฟเก็บ ผ้าเช็ดมือ handkerchief นี่จำเป็นต้องมีอ่ารูปปั้น เนี่ย นี้เป็นสาหร่ายมีสาหร่ายอยู่เพียบเลยขูดได้ไหม ไม่ได้ เนี่ย อันนี้อ๋อเกียร์โอเคเอามา ได้อะไรมาได้ที่เปิดกระป๋อง bottle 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 โอ้ย bottle opener แล้วก็ค่า break นี่เป็นกล้องส่องหอที่ไม่มีเลนโอเคตรงนี้ไม่มีอะไร นี่มีของเยอะ อะอะไรตก ไอ้ค่า คงไม่ใช่ที่เปิดกระป๋องแน่เลย เก็บก่อนเก็บก่อนเดี๋ยวพลาด นี่แหละมีมือนะ เรามีพลังเวทมนต์แค่มือแตะก็มีปฏิกิริยา อะไรเป็นสโนว์บอลเกิดขึ้นมา ได้ คริสตัล คริสตัล ใช้ตรงนี้วะ ใช่ นี่ก็เหลือนี่ อ๋อนี่ไงใช่ไหม ใช้ผ้าจับ เดี๋ยวมือเดี๋ยวมือเป็นแผลเดี๋ยวมือเป็นเลือดใส่คริสตัลไป อะไรเอาด้านหาของ นก งู กิ้งก่าล่ะ แล้วก็ตาช่าง โถน้ำ ไม่มีว่ะ อ่ะโอเคเปลี่ยนนะ น้ำ ปู หมาจิ้งจอก แมง แล้วก็เคฟิตกุ้ง ถ้าไม่มีมีแค่อันละสี่อย่างนี่ไงเจอละ ประมาณก็กระรอก ปลาวาฬ ก็มาอยู่ในค่อนครึ่งตัว โอเคจบเรียบร้อย ได้ แผ่นเสียงมา นี่ record ไปใช้กับมังกร จะเกิดอะไรขึ้น มีเสียงแล้วก็ได้ มา บางครั้งฉันก็คิดถึงมังกรของฉันนะวัวกิวที่ทิเซียทาริกมอบให้ฉันรู้สึกอับอายมากเลยที่ต้องส่งแกไปรับใช้จักรพรรดิฉันหวังว่าฉันจะได้เจอแกอีกครั้ง สักวันนะกาเบรียลปุ๊บเราก็ได้ อะไรไม่รู้อันหนึ่งมากับ ตามังกรโอเคตามังกรต้องใช้กับมังกรใช่ไหม ดูซิจะมีอะไรให้เราบ้าง อืมเอากุญแจมาซ่อนไว้นี่นี่เอง กุญแจประหลาด เอส คี โอ้ถ้ามีอย่างนี้ชัวร์ๆเลยดิ มันต้องเป็นปริศนา เปิดล็อกเลือกชิ้นส่วนของกุญแจเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วใช้ลูกศรที่จะดูว่าถูกหรือผิด ถ้าถูกแล้วมันจะเปลี่ยนปุ่มเปลี่ยนเป็นสีเขียว ปิดทุกอันเลย กด กดกด ห้าทุกอัน กด เรียบร้อย ไม่ยากเย็นได้อะไรมาอ่ะ เก็บมาก่อนใจนี่อีกแปลง แปลงกับ ตะขอ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วโอเคเหลือที่ไลท์เฮาส์ ตะขอเกี่ยวนี้แล้วนะ ไม่ได้หรอ ใช่ตรงไหน อย่าบอกนะว่า ตะขอเก็บอันนี้อ่ะใช่ อืมต้องหาอะไรมาตัดเอาไปเลยใช้หอยตัดเลย มาก ได้มาแล้วสุดท้าย กับมังกรอีกหนึ่งตัวรูปปั้นมังกร อันนี้คือ อ่าเลน ให้กับกล้องสินะ ได้ น่าจะเป็น lockpick นะ อ่ากับนี่ไง ไอตัวห่วงอะคาราบิเนอร์ น่าใช้กับตัวเมื่อกี้แล้วก็ใช้โซ่ใช้เลนตัวดึงเพราะงั้น ปั๊บเรียบร้อย ได้ ออกฉมวกปูนกับ รูปปั้นมังกรอีกหนึ่งตัวโอเคได้เอารูปปั้นมังกรไปใส่ที่แท่น ดูจะเกิดอะไรขึ้น โอ้ตัวใหญ่ไหม มังกรพ่นไฟได้ เกิดอะไรขึ้น ให้เราหาแลนด์มาร์คเพื่อช่วยช่วยนำล่องเรือ กดเลื่อนลูกศร ตามลำดับที่โชว์ในแผนที่ อะไรเรือล่ม ปลา หวานหิน ก็เรืออีกทีหนึ่ง อ้าว นี่นี่เจทุนเจทุน เรือล่ม แล้วก็ต่อไปก็ทุ่น ต่อไปก็ถ้ำ ต่อไปก็ธงโจรสลัด ธงโจรสลัด ธงโจรสลัด ไหลลงมาแล้วเป็นปลา ปลาเสร็จแล้วก็เป็น สมอเรือ สมอเรือลงมาข้างล่างเป็นก้อนหิน นี่ เป็นเรือเรือล่ม เรือล่มเรือล่มโอเคเรียบร้อยนำทางมาให้เสร็จ เจอแล้วไข่มุกเม็ดที่สอง มันเป็นของเราแล้ว
The Tar Empire is dangerous.
อาณาจักรทานะมันอันตราย
We must stop them before it's too late.
พวกเราจำเป็นต้องหยุด พวกเขาก่อนที่มันจะสายเกินไปนะ เราเห็นนิมิตเล็กน้อย
Thank you for retrieving the pearl.
ขอบคุณมาก ที่เอาไข่มุกกลับคืนมาได้
Please, give it to me. I'll hang on to it.
พอส่งมาให้ฉันนี่ ฉันจะเก็บมันเอาไว้เอง
We need to solve the last riddle.
เราจำเป็น ต้องแก้ปริศนาสุดท้าย
My subjects found Nyorda's temple.
เราพบว่าที่ในออด้าเทมเพิล
She's the goddess of water.
เธอเป็นเทพแห่งน้ำ
Rumor has it that the last pearl is in her temple.
ได้ยินข่าวลือมาว่าไข่มุกเป็นสุดท้ายอยู่ที่วิหารของเธอ นี่กะ น้ำวน
If the temple sinks,
ถ้าวิหารจมน้ำไป เราจะไม่มี
we'll never get the last pearl.
ทางได้ไข่มุกเม็ดสุดท้ายนะ สร้างเรื่องอีกแล้วว่ะ โอ้โหใครทำละท่าน ขอบคุณท่านไม่ใช่เหรอครับ